ถ้าถอดแมสแล้วสาวๆ ไม่มั่นใจ นี่เลยแป้งพัฟ UKI 1 แถม 1 ราคาเพียง 299 บาท แป้งพัฟเนื้อเนียนที่จะช่วยปกปิดริ้วรอยทันทีหลังใช้ แป้งพัฟ UKI ติดทนนานกว่า สามารถปกปิดริ้วรอยทันทีหลังใช้ UKI คุมมันได้ มั่นใจไร้กังวล ตบปุ๊บก็สวยปั๊บเปลี่ยนมาใช้แป้งพัฟ UKI คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ แป้งพัฟ UKI ออกแบบมาให้ดูเรียบหรู ขนาดกระทัดรัด ตัวแป้งมีขนาด 12 กรัม มีเฉดสีเบอร์ 1 เบอร์ 2 ให้เลือกตามสีผิวของสาวๆ แป้ง UKI ใช้ได้กับทุกวัย ทุกสภาพผิว เนื้อแป้งเกลี่ยง่าย ปกปิดริ้วรอย ผิวหน้าเรียบเนียน นอกจากนั้นแป้ง UKI ยังมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนิกและคอลลาเจนอีกด้วยค่ะ ช่วยเพิ่มเติมเข้าไปทดแทนส่วนที่หายไปในผิวหนัง ช่วยบำรุงให้ผิวหน้าชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา สำหรับลูกค้าที่สนใจแป้งพัฟ UKI ตอนนี้ทางร้านมีราคาพิเศษลดเหลือเพียง 299 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง หรือแอดไลน์ @7homezen จัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ UKI พาวเดอร์คุ้มเวอร์เกินราคา